พอกันที ไม่ต้องมากันอีกแล้ว เรียกว่าง่ายๆว่าไม่ต้องคบกันอีกเลย และพวกกูจะไม่รับฟังพวกมึงอีกต่อไป กูขอประกาศว่านี่คือราชอาณาจักรไทยนี่คืออธิปไตยไทย ที่พวกมึงไม่มีสิทธิ์มาอ้างสิทธิ์อีกต่อไป กูผู้ชนะ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและเขมรวันนี้นะครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารดีๆก็อย่าลืมมากดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่องป๋าหนุ่ยทีวีและช่องเขมรวันนี้ นะครับโดยเฉพาะยิ่งช่องเขมรวันนี้นะครับใกล้ถึง 100,000 ซับแล้วกูจะได้โล่ที่2และฝากพี่น้อง ช่วยกันแชร์ออกไปนะครับช่วยกันแชร์ให้คนอื่นได้มาฟังแล้วถ้าเขาชอบเขาก็มากดติดตามผมจะได้ไปถึงแสนผมขาดอีกประมาณไม่ถึง 8,000 นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้สำหรับวันนี้นะครับที่ผมจะมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนี้ก็เป็นเรื่องต่อยอดจากเมื่อคืนนี้ที่ผมไลฟ์สดแล้วก็ตามช่องข่าวต่างๆที่เขาพูดถึงเรื่องของแม่ทัพภาคที่2เนี่ย เขาประกาศและเขาล้อมแล้วนะครับเขาเอาแล้วนะครับวันนี้กองทัพภาคที่2สั่งการให้มีการล้อมรั้วปราสาทรอบๆปราสาทตาเมือนธมโดยใช้เป็นแบบอะไรฮะลวดหนามหีบเพลงซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับเป็นอะไรที่คนไทยชื่นใจมากเป็นภาพที่คนไทยอยากเห็นมานานอยากเห็นการล้อมรั้วมากกว่าเห็นตัวปราสาทซะด้วยซ้ำไป วันนี้เราหลังจากล้อมรั้วเสร็จเรียบร้อยแล้วประกาศเป็นราชเป็นแผ่นดินของไทยซึ่งนับจากนี้ไปคนเขมรไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นมาเหยียบตรงนี้อีกต่อไป คนเขมรไม่มีสิทธิ์มาเหยียบอีกต่อไปทหารเขมรไม่มีสิทธิ์มาเหยียบตรงนี้อีกต่อไปกูบอกแล้วอยู่ด้วยกันดีๆไม่ชอบไอ้พวกลูกหลานละแวก ไอ้คนเขมรนี่มันไว้ใจไม่ได้ครับถ้าไว้ใจมันไว้ใจหมาไว้ใจงูเห่าดีกว่า ไว้ใจงูเห่ายังดีกว่าไว้ใจคนเขมรดีกว่าผมเจองูเห่าผมเจอคนเขมรผมเชือดคอเขมรทิ้งก่อนเลยผมไม่เอาไว้แล้วครับ เดี๋ยวจะพูดอย่างนี้ก็หาว่ากูมาอะไรเหยียดชาติพันธุ์ผมเหยียดนะโอ้โหผมว่าตัวเหยียดเลย แล้วคิดว่าคนแบบนี้คุณว่าคนดีไหมนะถ้าคิดว่าคนดีใครบอกว่ากูชอบแบ่งแยกชอบเหยียดชาติพันธุ์มึงก็เอาคนเขมรไปเลี้ยงเด็ ถ้าลูกเมียมึงไม่โดนข่มขืนไม่โดนฆ่าปาดคอตายก็ให้มันรู้ไป ไอ้พวกเขมรมันไว้ใจได้ซะที่ไหนอ่ะกูรังเกียจหมดแล้วครับกูไม่สนใจใครแล้วมึงจะดีขนาดไหนกูไม่รู้อะนะครับแต่กูรู้ว่าเป็นเขมรปุ๊บกูรังเกียจเลยแต่กูไม่ทำร้ายตัวนั้นเอง นะครับเรื่องที่จะสืบเนื่องกันต่อไปนี้ก็คือหลังจากที่มีการล้อมรั้วนะครับทางเขมรเองก็หุบปากปิดปากเงียบเลยมันคงแค้นนะแต่เรื่องนี้มันไม่จบ เรื่องการล้อมรั้วตรงนี้ฝ่ายเราเนี่ยจบแล้ว จบเรียบร้อยแล้วแต่กำลังของเรายังไม่ถอนออก ยังคงตึงกำลังเอาไว้จนกว่านะครับการประเมินสถานการณ์ของ แม่ทัพภาคที่2เนี่ยเขาจะประเมินแล้วว่ามีการรับรายงานประเมินแล้วว่ามันปลอดภัยแล้วมันไม่มีอะไรแล้วแต่ผมบอกได้เลยนะครับยังไงก็ไม่ปลอดภัย ถ้าตราบใดเรายังมีเขมรอยู่ข้างๆคำว่าปลอดภัยไม่มีฮะ หรือว่าพี่น้องคิดเห็นเป็นยังไง นะครับยังควรจะมีกองกำลังควรที่จะมีอาวุธติดอยู่แถวๆนั้นเอาไว้ติดประปรายครับอย่างน้อยอาวุธปืนหนักยังต้องมี อาวุธปรยยังต้องมีพวกปืนหนักนี่ยังต้องมี นะครับเผื่อเอาไว้ป้องกันสถานการณ์ฉุกเฉิน และที่สำคัญนี่นะครับตรงนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าเขมรมันมาเอาคืนแน่ มันยังไงก็เอาคืนครับเพราะพวกนี้มันโง่มันถูกปลูกฝังมามันถูกสร้างชุดความเชื่อว่าปราสาทตาเมือนธมเป็นของมัน ยังไงมันก็เอาคืนปราสาทตาควายนี่ก็เหมือนกันยังไงก็เอาคืนฉะนั้นอย่าประมาทถ้าเรายังไม่สามารถ ทำกำแพงล้อม ไปตลอดแนวชายแดนได้อย่าประมาท ต่อให้เราทำได้มันอาจจะวันดีคืนดีมันอาจจะยิงลูกจรวดข้ามมาก็ได้ คือสันดานคนเขมรมันเราต้องตะเพิดมันไม่ให้มันอยู่ในแผ่นดิน ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทำมาเนี่ยมันเจ็บช้ำน้ำใจคนไทยหมดเราก็เห็นยิงจรวดลูกแรกมาก็ตกไปในปั๊มน้ำมันคนตาย8ศพเด็กในเซเว่นที่ขายของตายเด็กนักเรียนตาย ลูกเมียชาวบ้านตายตายเกลื่อน8ศพอยู่ในนั้นถูกไฟเผาก็หลายศพ คุณคิดเอาก็แล้วกัน แล้วคนเขมรอย่างเงี้ยคุณจะไว้ใจมันได้ยังไงคุณจะมองมันเป็นคนต่อไปได้ยังไง จริงไหมครับฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกนับต่อจากนี้ ผม นะครับขอกราบขอบพระคุณหัวใจงามๆของพี่น้องทหารหนักทุกนายไม่ว่าจะเป็นทหารหลักไม่ว่าจะเป็นทหารพราน นะครับทุกท่านล้วนแล้วแต่เอาชีวิตเข้าไปแลก เพื่อที่จะยึดเอาตัวปราสาทที่มันเป็นของเรากลับคืนมาให้โลกรู้ว่านี่คือของกูจนได้และก็ทำสำเร็จมีนายทหารเสียชีวิตจากการรบเนี่ยทั้งหมด15นาย นะครับ ทั้งหมด15นายซึ่งรัฐบาลต้องรับผิดชอบ การรับผิดชอบของรัฐบาลก็คือการเอาเงินภาษีของประชาชนไปจ่ายให้ครอบครัวผู้สูญเสีย แล้วจบ มันไม่ง่ายอย่างนั้น วันนี้ คุณจะต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับเพื่อไปเอาตัวนายฮุนเซนและตัวนายฮุนมาเน็ตมาให้ได้ อย่าพยายามไปหาช่องออกให้สองพ่อลูกนี้ ต้องดำเนินการเอาตัวมันมาลงโทษให้ได้ เพราะผมถือว่ามันเป็นอาชญากรสงครามแม้กระทั่งคนในออสเตรเลียนะครับที่ดูข่าวเนี่ยเขายังพูดกันเลยนะครับว่าไอ้สองพ่อลูกนี้คือ นะครับอาชญากรสงคราม นะครับเอาละครับถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแต่ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องคนไทยนะครับ ปราสาทตาเมือนธมเป็นของไทย เรียบร้อยแล้วเราล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วทุกคนสบายใจได้ต่อไปนี้จะไม่มีไอ้พวกเศษขยะที่ขึ้นชื่อว่าขแมเขมรไม่มีโอกาสขึ้นมาเที่ยวถ้ามันอยากจะมามันก็ต้องลอดไอ้ลวดหนามหีบเพลงลอดเหมือนหมารอด นะครับเขมรจะต้องลอดมาเหมือนหมารอด แล้วถึงจะขึ้นมาได้แล้วก็โดนจับข้อหาอะไรฮะเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับเอาละครับคลิปนี้ดีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยถ้าท่านใดอยากจะสนับสนุนรายการก็เชิญนะครับมี QR code ให้สแกนอยู่แล้วก็ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมคลิปให้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลำลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ